เป็นไงบ้างวะ
เงินตั้ง62 ล้านแม่งกวาดไปยัง
ร่องรอยการงัดแงะก็ไม่มี เหมือนมีคนช่วย เพราะถ้าตัวมันคนเดียวคงทำไม่ได้ถึงขนาดนี้แน่ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ยังไม่มีใครรู้ ว่าเป็นคนใน หรือว่าคนนอกกันแน่
คนในหรือคนนอกกูจะเอาแม่งเข้าคุกให้หมด
สวัสดีครับคุณตำ
มึงเอาเงินไปไว้ไหน
เฮ้ย ถอยไปเลย เราตกลงกันแล้วนะเว้ยว่าจะไม่ทำร้ายคนอ่ะ
มึงถามเหี้ยอะไรมึงรีบบอกมามึงเอาเงินไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะคนนี้
มึงถอยไปเลย เดี๋ยวกูเคลียร์เอง เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันไม่ใช่คนที่ใช้ความรุนแรงเท่าไหร่ งั้นฉันจะใช้วิธีง่ายๆกับนายก็แล้วกัน ฉันถาม นายตอบ ตกลงไหม
ได้สิครับ ผมเป็นคนที่ชอบวิธีอะไรง่ายๆอยู่แล้ว
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นาย
ขอน้ำให้ผมสักแก้วได้ไหมครับ
มากไปแล้ว
พอแล้ว
คำเหี้ยอะไร
จะเอาน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมล่ะ
น้ำอัดลมครับ
โอเค อ้าว นี่
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มึงจะกินอีกนานไหม
ฉันจะถามนายตรงๆแล้วนะ นายเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหน
เงินทั้งหมดนั่นแหละ อยากได้ก็ไปหาเอาสิ ไปหาเอาเองเลย
กูไม่ทนแล้วเว้ย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
ช่างแม่งวันนี้กูจะเอาเรื่องจากปากมันให้ได้
เฮ้ยเพื่อนร่วมงานของฉัน ฉันบอกแกแล้วว่าให้ไว้ใต้แก้วก็พอ ไปเอาเงินกัน นายรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน
ได้ แต่มาช่วยเอาสิ่งนี้ก่อนสิ
อะไรวะ
ความตาย และไม่ต้องห่วงเรื่องกล้อง มีไอ้โง่ตัวนึงมันพังระบบไปแล้ว และนี่ก็ <coughs> มีดที่มึงจะให้กูฆ่าเพื่อน สนิมมึงเขอะไปหน่อยแต่ก็ดีเพื่อนมึงจะได้ตายอย่างทรมาน กูคืนให้มึงแล้วกัน ไปแล้ว